สวัสดีครับผมแบ็กกี้คลองสี่ครับ อีทปงแรงสะอื้น ครับ รายงานตัวนะครับวันนี้อยู่สนามฟุตบอล กรมสื่อสารนะครับ สารวัตรทหารบก นะครับอยู่ซอยโยธี หลังๆอนุสาวรีย์ชัยนะครับโรงพยาบาลราชวิถี เกมนี้ระหว่าง ทีมคนสิงห์นะครับ เอฟ ซี นำโดยพี่หมูป่าของเรานะครับ แล้วก็เจอกับทีม วี ไอ พี กรมสารวัตรทหารบกนะครับ วันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาหลายท่านนะฮะ แต่ละท่านก็ยังฟิตนะฮะ ถึงอายุเลขสี่เลขห้าแล้วก็ยังฟิตกันอยู่นะครับ ที่เหลือกำลังวอร์มอยู่เคาน์เตอร์หลังครับ แมตช์นี้รู้สึกว่าจะมาด่วนนะฮะงานด่วนพี่หมูรับมานะครับ ครับทีมพี่หมูป่านะครับ คนสิงห์ออนทัวร์ คนสิงห์ออนทัวร์ก็จะรับงานทั่วราชอาณาจักรนะครับ ไปทั่วประเทศ เดือนหน้า วันที่เท่าไหร่ วันที่เก้าที่สิบสิบเอ็ดสิบสอง อยู่ด่านซ้ายครับจังหวัดเลยนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับทีมหมูป่า <laughs> คนสิงห์ เอฟ ซี นะครับก็ตามไปดูไปเชียร์กันได้นะครับ น่าจะมีศิลปินดารามาร่วม แจมอยู่นะฮะ วันนี้พี่เบิ้มของเรานะครับ คนสิงห์นะคุณบอย เบอร์หกสิบสาม อันนี้ก็เป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับ วี ไอ พี นะครับผม คนสิงห์ออนทัวร์นะครับก็จะ ตะลุยไปทุก จังหวัดนะฮะทุกสนามนะครับ ถ้าได้รับคำเชิญนะครับ ก็จะเป็นบอล วี ไอ พี นะครับส่วนใหญ่ ไม่ได้ เน้นมิตรภาพนะฮะแพ้ชนะอยู่ในเกมนะครับ คนสิงห์ของเรานะครับต่างคนก็ต่างมานะครับแต่ว่าก็มาเข้าระบบนะครับ พี่หมูวางระบบวางตำแหน่งนะฮะ คนสิงห์ออนทัวร์ถ้าผมไม่ติด คอนเสิร์ตที่ไหนนะครับผมก็จะไม่พลาดนะฮะแมตช์สำคัญสำคัญนะครับ แมตช์ที่แล้วไม่ได้มานะครับสนาม เอส ซี พี พอไปคอนเสิร์ตกับน้องมัตซีสุนิสาครับที่ภูเก็ตนะฮะ แต่ก็ยังกลับมาไปเจอแมตช์ของ เอ่อล็อกคิววิแสนนากาไว้ที่ปากช่องนะฮะ อันนั้นก็วิแสนก็เป็นศิลปินที่มอบ น้ำใจนะครับศิลปินที่เป็นผู้ให้นะฮะ นำอุปกรณ์กีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลแล้วก็ไปมอบให้กับน้องๆที่โรงเรียนปากช่อง ก็สำเร็จลุล่วงมาด้วยดีนะครับวันนี้ <laughs> ไม่มีคิวไหนก็เลย เข้าประจำการนะฮะสโมสรประจำนะ แบ็กกี้ของสี่อยู่คนสิงห์ครับ สโมสรหลักนะฮะ นอกนั้นจะเป็นมือปืนรับจ้างฮะ เขาจ้างไปโชว์ <laughs> เขาจ้างไปขายขายหน้าขายตา ครับ วี พี ทหารบกนะครับ สารวัตรทหารบกเก็บบอลได้ วี พี ยิงไกลนะครับ ข้ามคานไปครับ ก็เป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับ สำหรับ นักกีฬาออกกำลังกายนะครับ สุขภาพดีนะครับเล่นกีฬาฮะอ่า สุขภาพดีไม่มีขายนะครับถ้าอยากได้ก็ต้องมาวิ่งเอาเองนะฮะ ครับ เสียเหงื่อให้กีฬานะครับดีกว่าเสียน้ำตาให้เมียน้อยนะฮะ <laughs> อ่า คนสิงห์เก็บบอลได้ คนสิงห์ เปิดไปข้างหน้า คนสิงห์กระชากไปปีกซ้าย เปิดมาตรงกลางคนสิงห์ทำไง จ่ายให้เพื่อน คนสิงห์ยิงเข้าไปครับหนึ่งศูนย์ครับ ฝั่ง วี ไอ พี ได้เคลียร์นะครับ วี ไอ พี กรมสารพัดทหารบกนะครับ เก็บบอลได้ วางยาวขึ้นมา คนสิงห์สกัดได้ เปิดมาตรงกลาง พี่บอย คุณบอยเก็บ คนสิงห์เก็บบอลไปตรงกลาง จ่ายง่ายๆ คนสิงห์เก็บบอลได้นะครับ ออฟไซด์ ออฟไซด์นะครับ ทีม วี ไอ พี ออฟไซด์ คนสิงห์ได้ลูกตั้งเตะ สนามฟุตบอลแห่งนี้ครับ กรมสารพัดทหารบกนะครับ ก็อยู่ตรงใจกลางเมืองนะฮะ อันนี้ผมอดีตตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะครับ ลาดพร้าวนะฮะ ผมเทพฝุ่น เอฟ ซี ยูไนเต็ด ตั้งแต่สมัยธวัชชัย ริเวอร์ซิตี้ อ่า บิ๊กจ๊ะ พามาเดินสายทัวร์แถว ก็มีเพื่อนๆนะฮะ ที่โรงแรมริเวอร์ซิตี้ อยู่ตรงนี้ก็จะมีคุณจรวยนะฮะ ที่จำกันได้ เพื่อน love ก็ใช้สนามแห่งนี้นะครับ เป็นที่นัดพบกันทุกวันอาทิตย์ วี ไอ พี คนสิงห์ตัดได้ คนสิงห์กระชากมาเปิดตรงกลาง คนสิงห์เก็บบอล เรียบร้อยครับ สองศูนย์ครับ สิงห์ เอฟ ซี ฝั่ง วี ไอ พี ได้เคลียร์เก็บบอล ผลสิงห์สกัดออกหลังได้ วี ไอ พี ได้ลูกคอร์เนอร์นะครับ ฝั่ง วี พี เก็บบอลได้กระชากมาตรงกลาง จ่ายเพื่อน ผลสิงห์ตัด คืนหลังไป ถึงประตู ผลสิงห์เก็บบอลได้เปิดมาตรงกลาง ออกไปครับฝั่ง วี ไอ พี ได้ลูก ลูกทุ่มครับ ลองเลยครับ
นี่ นานเลยเหรอ
เพิ่งมาถึง <laughs> พอเตอร์ <laughs> วี ไอ พี เปิด อ่า สองหนึ่ง ดอกสองดอกสามดอกอะไรก็ถึงจะขึ้น เออ วี ไอ พี ตีไข่แตกแล้วนะครับ ตีมันเป็นหนึ่งสอง คนสิงห์เขี่ยบอลนะลำเลียงเปิดมาตรงกลาง นะครับ คนสิงห์เก็บบอลได้ ขึ้นมาตรงกลาง กำลังเคาะบอลกันแดนกลางอยู่นะครับ วี ไอ พี ตัดได้นะครับ จ่ายง่ายๆ แทงตามทะลุช่องมาตรงกลาง วี ไอ พี เปิด เก็บบอลได้นะครับ อ่า คนสิงห์เก็บบอลขึ้นมา เปิดมา ด้านขวา คนสิงห์เราโดยพี่เบิ้มนะฮะ เบอร์สามหกฮะ พี่เบิ้มก็แทงไปตรงกลาง คนสิงห์ได้บอลอยู่ คืนมาให้เพื่อน พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม วางยาวเข้าไป บอย วี ไอ พี เก็บบอลได้สวนกลับ แทงไปตรงกลาง วี ไอ พี ได้บอลกระชากมา โอ้โห ออกหลังไปเลยครับ ได้ลูกตั้งเตะนะครับ คนสิงห์เปิดมา คนสิงห์เปิดไปด้านซ้ายปีกซ้ายนะครับ คนสิงห์ยิง โอ้ข้ามคานไปนิดเดียวครับ วี ไอ พี เราเก็บบอลได้นะครับ วางยาวไปกราบขวานะครับคนสิงห์ตัดได้ กระชากกินแดนมาด้านซ้ายเปิดด้านซ้ายให้เพื่อน คนสิงห์ได้บอลอยู่นะครับ เก็บบอล คนสิงห์ได้บอลอยู่เปิดมาตรงกลาง คนสิงห์ได้บอลอีกแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางมง กรรมการว่าไงครับ คอนเนอร์ครับ ด้านคนสิงห์ได้ลูกคอนเนอร์นะครับ วี ไอ พี ได้บอลนะครับ ฝั่ง วี ไอ พี ของเราครับเก็บบอลได้ตรงกลางนะครับ ยังได้อยู่นะครับ รู้สึกว่าจะไป ขุดหลุมมานิดนึงนะครับเมื่อกี้ <laughs> เป็นบอลของแดนคนสิงห์นะครับกระชากนะครับหลบไปครับ ฝั่ง วี พี เก็บบอลได้คืนมาด้านแดนหลัง ถ่ายเปลี่ยนมากราบซ้าย ของ วี พี เก็บบอลได้อยู่นะครับ ฝั่ง วี พี ได้บอล เปิดมากราบซ้าย อีกสายเก็บบอลได้มองคืนมาตรงกลาง วี พี เก็บบอล โยน ข้างหน้า คนสิงห์ตัดได้นะครับ คืนมาตรงกลางสวนกลับ เปิดไปกราบซ้าย แดนซ้ายได้บอลอยู่นะครับคนสิงห์เก็บบอลได้ลำเลียงขึ้นมาตรงกลาง พี่เบิ้มพี่เบิ้มเก็บบอลได้ ไม่รู้กันนะครับ <laughs> คนสิงห์ ฝั่ง วี ไอ พี เก็บบอลได้นะครับ ด้าน วี ไอ พี เราเก็บบอลลำเลียงตรงกลางนะครับตอนนี้เปิดมาตรงกลาง <laughs> ลุด ได้ไม่ได้ กราบซ้ายนะครับของ วี ไอ พี เราครับยังเก็บบอลได้อยู่ กระชากไปนะครับ คืนมาตรงกลาง วี ไอ พี เรา เปิดไปให้กราบขวากราบขวาทำไงครับ กราบขวา ประตูเราเซฟได้นะครับคุณสมหวังครับบังหวังฮะ เก็บบอลได้เปิดไป กราบซ้ายสวนกลับเร็วทันที คนสิงห์เก็บบอลได้ ลำเลียงไปด้านซ้าย กระชากมาตรงกลางนะครับ วี ไอ พี เราตัดบอลได้คืนหลังไป เพื่อความชัวร์ วี ที เก็บบอลได้ เคาะกันง่ายๆ ถ่ายบอลไปตรงกลาง ออฟไซด์ครับ ด้าน วี ไอ พี ออฟไซด์ คนสิงห์ลำเลียงบอลมาตรงกลางเปิดมากราบขวาแทงไปปีขวา คนสิงห์ข้อบอลอยู่นะครับ เล่นง่ายครับ สามหนึ่ง <laughs> พี่เบิ้มสามหนึ่ง พี่เบิ้มยิงไปแล้วสามหนึ่ง เบอร์สามสิบหกของเราครับ เป็นบอลฉลับนะฮะ มันกระเด้งลงดินนะฮะผู้รักษาประตูเดาทางยากนะครับ ฟุตบอลกระเด้งลงพื้น ครับ วี ไอ พี เราได้เคลียร์ครับ วี ไอ พี ได้เคลียร์อยู่ เปิดมา วี ไอ พี เรา ปีกซ้าย คืนมาง่ายๆ คนสิงห์ตัดได้ คนสิงห์เก็บบอลง่ายๆถ่ายบอลง่ายๆนะครับ ถ่ายมาด้านขวา ออก <laughs> วี ไอ พี ลูกได้ลูกทุ่มครับ วี ไอ พี ได้ง่ายๆนะครับ เปิดไปตรงกลาง วี ไอ พี กระชากไปด้านซ้าย มองหาเพื่อน โยน โอ้ฮักอก ยังไงฮะ โอ้โหครับ ให้บอลกันง่ายๆนะครับ คนสิงห์ตัดคืนได้ครับ สวนกลางนะ เปิดมาด้านขวาครับ วี ไอ พี ก็ชากไปด้านขวาครับ เปิด เปิดได้คืนมาตรงจุดนั้นพบ ทำไงครับ ยิง ออกข้างไป <laughs> ประตูได้แต่มองครับ ได้แต่เหลือบตามองนะฮะ หมดสิทธิ์ หักเสาสองออกไปครับ คนสิงห์ได้ลูกตั้งเตะ เก็บบอลเคาะกันง่ายๆ ลำเลียงบอลมากราบขวา มองหาเพื่อน เคาะง่ายๆครับ ตามช่องฮะ คนสิงห์ยังได้บอลอยู่ครับ เคาะง่ายๆตรงกลาง คนสิงห์ได้บอลกระชากไปแดนหน้า เปิดให้เพื่อน โอ้โห <laughs> นิดเดียว <laughs> ลองบอกเมย์ถ้าเป็นรองนี่เรียบร้อย <laughs> เออ วี ไอ พี เปิดมาตรงกลาง ถ้าเป็นรองนี่เรียบร้อยนะลูกเนี้ย <laughs> ลูกหากินนะ <coughs> เก็บบอลได้ คนสิงห์ได้บอลอยู่ครับ เปิดบอล พลสิงห์ตัดบอลนะครับ เอา <laughs> ได้ลูกส้มหล่นนะ ทำส้มหกส้มหกเลย <laughs> ได้ส้มหล่นลูกหกต่อ พลสิงห์ตัดได้นะครับ อ่า เคาะง่ายๆครับกราบขวาครับ พลสิงห์เคาะง่ายๆครับ ตามช่องนะครับ ยังได้อยู่ครับ ได้บอลอยู่ พลสิงห์เปิดด้านซ้ายนะครับ เก็บบอลได้ มองหาเพื่อนคืนมา พลสิงห์เก็บบอลได้อยู่นะครับ พลสิงห์ยิงใกล้ เซฟได้ โอ้ยังเซฟได้อยู่นะครับ แหมบอยยิงลูกนี้นะครับ โอ้โห สวยงาม ยิงดีครับ แต่ผู้รักษาประตูดีกว่า อ่า วี ไอ พี เก็บบอลได้ ตัดบอล มองหาเพื่อน ถ่ายบอลมาง่ายๆ แทงตามช่อง วี ไอ พี เราได้บอล พลสิงห์ตัดได้ วี ไอ พี ตัดบอลได้ เปิดไปกราบขวา ผู้ตัดสินเป่าเวลา หมดเวลา สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ ครับ หมดครึ่งแรกนะครับ อ่า คนสิงห์นำไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ วี ไอ พี กรมสารวัตรทหารบกนะครับ อ่ะ ช่วงนี้จบครึ่งแรกนะครับ ปิดกล้องก่อนนะครับ
ไม่เจอกันเลยนะเรา
อ้าว สวัสดีครับป๋าวิชัย
สวัสดีครับเจ๊
ครับ
สวัสดีครับนิด
<laughs> กัปตันทีม ซี ซี <laughs> เอาคุณกบไม่เปลี่ยนชุดนะครับ คุณกบผู้จัดการ
ขาหลังยังไม่หาย
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้เขา
อ๋อเหรอ
ไลฟ์สดเขาวิดีโอป่ะ
อ๋อ แต่ก็ให้กำลังใจ
ถ่ายรูปหรือวิดีโอ
อ่าวิดีโอครับป๋า ครับ
ทำรายการ
อันนี้ป๋าใจก็เป็นนักร้องประจำทีม <laughs> ป๋าทอยก็กัปตันทีม <laughs> วันนี้ วี พี คนสิงห์ของเราครับ เป็นไงฮะครึ่งแรก ครึ่งแรกยังไม่ได้ลงนะ อ่า
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวชุดเดี๋ยวชุดหลังลงใช่ไหม
ใช่
ลงลงต่อจากนี้นะครับ ก็เป็น อันนี้ วี พี อะไรนะกรม
อาร์มี่
เนี่ยเขาเล่นไม่ได้
สาอะไรนะสารวัตรทหารบกนะที่สนาม
ใช่สนาม
แต่ชื่อชื่อทีมชื่อ ชื่อทีมชื่ออะไร
ชื่อทีม วี ไอ พี Army
วี ไอ พี Army
ใช่
อืมก็เป็นทีม
หายิงสองลูกรับเงินเลย
Army เอฟ ซี ทหารบก
ดีกว่า
ครับ Army นะครับ Army นะครับ
พี่ผมของไหนนะ
กลางกลางซ้าย เด็กกลางขวา พีกลางรับ โลดแบ็กซ้าย
ครับ
แจ็คเซนเตอร์กับใจ
พี่หมูกำลัง
แบ็คขวา
วางตำแหน่งนะครับ
ข้างบนนนท์
หน้าอีท
แล้วก็ลองโลดแล้วก็อีท
วางตำแหน่งนะครับพี่หมู
อีทถึงหน้าโอเค
ระบบครับ
สี่สามสาม
ระวังเจ้านายเบอร์สิบสี่เอ้ยเบอร์สิบหกด้วย